วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องรถบังคับมือ 2 มาดูกันนะครับว่าผมจะได้รถอะไรบ้าง โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไป โอ้ อุ้ย ไม่ได้เฉย เฮ้ยผมได้กล่องรถบังคับมือสองมาอีกแล้วทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไร ไป ว้าว เดี๋ยวนะเฮ้ยเขาแถมมาว่ะโอ้ โหทั้งหมด3คันนะฮะแต่อันที่จริงแล้วผมสั่งแค่คันนี้ไป พี่แกแถมมาให้อีก2คันนะฮะ แถมเยอะจัดดูทีละคันแล้วกันเดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อน โอ้โหมีเทอร์โบด้านหน้าด้วยโอ้แปลงโคตรเท่นี่เป็นรถมือสองนะครับผม เฮ้ยอ๋อดึงใช่ถูกแล้วแต่ body เท่มาก โอ้โห เป็นขับสี่ด้วยอ๋อเป็นรถ drift อ๋อ คันนี้เดี๋ยวเราจะไปลอง drift กันทุกคนโหเจ๋งมากเลยนี่แปลง servo มาด้วยนะครับผมมาดูคันที่2ครับผมนี่บิ๊กฟุตบิ๊กฟุตว้าวโหรู้สึกว่าคันนี้จะมีไอ้นี่ด้วยชุดไฟมาให้ด้วยใช่เปล่าลองแกะก่อน My gosh โหนี่มันสาย modify ชัดๆนี่ คันนี้เป็นบิ๊กฟุตฮะรู้สึกว่าพี่แกแถม speed มาให้ด้วยอ่ะโห โคตรดีแปลง servo มาด้วยฮะ เดี๋ยวต้องลองครับต้องลองคันนี้ดูคันสุดท้ายครับผมนี่คันนี้เป็น F1 นะครับว้าวโคตรสวยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะแผงคุ้นๆนะครับเหมือนจะเป็นกระป๋องหรือเปล่า เหมือนกระป๋องมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอเปิดแกะดูก่อนนะครับตรงนี้เหมือนจะหักด้วยอ๋อจริงด้วยนี่ อุ้ยคันนี้เท่จริงดูล้อดิอีล้อโคตรเท่อะเอาไปใส่รถกระป๋องเลยป่าวะเนี่ยโคตรเท่อ๋อเดี๋ยวต้องลองอุ้ยมันได้เลยนี่ใส่รถกระป๋องได้เลยทุกคนอุ้ยยังชอบเลยว่ะ โคตรเท่อะในคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นขึ้น40ด้วยอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้ง warp ไว้ให้แล้วกันนะทุกคนสำหรับคนที่อยากจะได้รถบังคับมือ2มา modify เล่นนะทุกคนนี่แบบแจ่มๆแบบนี้เลย warp พี่แกไว้ให้นี่ สามารถไปตามแกได้นะผมนี่ไปสอบถามได้นะครับว่ามีคันไหนบ้างแจ่มๆอะไรแบบนี้หรือว่าจะเอามาเป็นอะไรหรือว่าจะเอามาแบบแปลงเล่นอะไรแบบนี้ทุกคนอ่ะไปจัดกันได้ครับผมขอขอบคุณพี่แกมากๆเลยดูโอ้โหแถมมาให้2คันแล้วแบบเป็นรถที่แบบว่าโมมาด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวผมอยากรู้ว่ะว่าคันนี้จะเล่นได้หรือเปล่าต้องลอง
เนี่ยหินเต็มเลย
อุ้ยก็เท่ อุ้ยเล่นได้ เอาถอยหลังเดี๋ยวปรับได้ครับผม อุ้ย ว้าว ว้าว เดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นดูนะทุกคนว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผมส่วนคันนี้จะเป็นรถดริฟต์นะครับเดี๋ยวผมจะต้องแก้เดี๋ยวขอไปจัดการก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในตอนที่ผมทำเสร็จแล้วแล้วกันไป let's go ทุกคนครับผมเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับก็คือ F1 เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้ EP ที่2แล้วกันทุกคนนะเพราะว่าผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเรายัดแผงของรถกระป๋องเข้าไปมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะและวันนี้ผมก็เอามา2คันนะทุกคนนี่จะมีรถดริฟต์กับรถไอ้บิ๊กฟุตนะครับทุกคนนี่ว้าวเดี๋ยวเรามาลองจับ GPS ดูด้วยนะครับคันนี้ว่ามันจะได้กี่ G มาทดสอบกันเลยนะทุกคนว่าแรงขนาดไหนไป 3 2 1 let's go
ไม่ต้องค่อยบิดด้วยเหรอ
ใช่โอ้แรงแรงแรง
แรงแรง
แรงแรงโอ้
ไม่ได้เลย
โอ้
อุ้ย
เอายังไม่ฟัง
ว้าว
ลองเหินดูทุกคนนี่ ลองไป
อุ้ย
โอ้โหกระจาย เล่นได้ว่ะมัน
มันหลุดง่าย
เฮ้ยโคตรเท่
ผ่านออก
โอ้ โอ้ ว้าว
ตืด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 
แบตรีโมทเปล่าวะ ดูดิ
แบตจะหมดเหรอ
เดี๋ยวลองไปเช็คดู เน่าแล้ว ปีดน่าจะร้อนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองรถดริฟต์กันดีกว่าว่ารถดริฟต์น่าจะเล่นได้มันเลยมาลองดูกันปิดตัวนี้ร้อนครับเดี๋ยวเราจะรอให้มันหายร้อนก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองจับจีกัน
โอ้ ทำไมเหมือนล้อจะหลุดเลยอะข้างเนี้ย มันเหมือนล้อมันจะหลุดเลยข้างนี้ อันนี้ไม่ใช่อันนู้น
นี่นะ
เออ
ปกติ โอ้ไม่ได้เลยดีฟอย่างเดียวเลยว่ะ ถ้าลอง burn ดูมันก็ดังอยู่แล้วนะ ใช่ปะ น่าจะเสียงเฟืองเนาะ อุ้ย ไม่ได้เฉย ไปเดี๋ยวไปลองรถของเรากันดีกว่านะครับว่าจะได้กี่ G แล้วก็มันจะสามารถเล่นได้หรือเปล่าว่าน่าจะได้แหละไป เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับตัว speed ตัวนี้น่าจะเสียไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน speed นะ ทดสอบ Let's go เฮ้ยเล่นได้ โอ้แรงเลยนะใส่ body พร้อมวิ่งแล้วเราจะทำการติด GPS นะครับนี่ เดี๋ยวจะติด G ดูกันว่าจะได้กี่ G อุ้ยแบตจะหมดแล้วต้องรีบไปนี่ ได้ 17G ว้าว โดนตะกล้องทุกคลิปจริงๆ
อืมนั่นแหละ
อะไรวะ
ที่ไม่ได้ตั้งใจให้โดนนั่นน่ะ
มันไม่ได้ตั้งใจนะสรุป max speed ก็ได้ 17 นะทุกคน ก็ถือว่าไม่เร็วนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนแต่เจอคลิป EP ที่ 2 F1